สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่กีฬาดีกีฬาเด่นเน้นกีฬา Channel ช่องที่จะพาไปฟังความคิดเห็นต่างๆนะครับเกี่ยวกับฟุตบอลและกีฬาอื่นๆจากต่างชาติ วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปฟังคอมเมนต์ของ แฟนๆชาวออสเตรเลียและทีมเมลเบิร์นวิกตอรีนะครับที่จะพบกับเชียงราย ยูไนเต็ดในเย็นวันนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ามีคอมเมนต์อะไรบ้างต้องบอกก่อนเลยครับว่า คอมเมนต์ของชาวออสเตรเลียเนี่ยได้เปลี่ยนไปมากนะครับจากเมื่อก่อนนะที่ชอบดูถูกฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือระดับทีมชาติเดี๋ยวนี้ชาวออสเตรเลียครับมีการพัฒนานะครับความคิดเห็นมีมุมมองที่แตกต่างออกไปนะครับมีการยอมรับฟุตบอลไทยมากขึ้นเรามาดูที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่า เราต้องพัฒนาทีมอย่างเร่งด่วนชัยชนะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยในนัดนี้ไม่เช่นนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องตกรอบเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ เราเนี่ยไม่มีคุณภาพเลยนะครับในเกมรับคอมเมนต์ต่อมาครับคุณภาพของเกมรับเนี่ยมันช่างห่วยเหลือเกินแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยไม่ได้เรื่อง ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโดยด่วนไม่งั้นเนี่ยโอกาสที่จะเข้ารอบเนี่ยมันเหลือศูนย์แน่นอน ซึ่งตรงนี้ก็ได้มีแฟนบอลมาคอมเมนต์ตอบนะครับว่าใช่ฉันเห็นด้วยแต่อย่าลืมอีกสิ่งหนึ่งก็คือเราต้องเปลี่ยนที่กองกลางด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับแฟนบอลเนี่ยชาว เมลเบิร์นเนี่ยหรือทีมเมลเบิร์นวิกตอรี่เนี่ยอยากจะเห็นทีมชนะและอยากจะเห็นการเล่นที่สวยงามไม่ว่าทั้งแผงหลังกองกลาง หรือทุกๆตำแหน่งแต่เขาบอกก่อนเลยว่า กองกลางของเราเนี่ยมันห่วยได้แบบสุดๆเลยนะและกองหลังนี่ก็แบบเละเป็นขี้เลยก็ไม่รู้ทำไมนะถึงโดนเรียกตัวมาเนี่ยนักเตะแต่ละคนนะไม่รู้โค้ชเนี่ยจะเล่นตลกอะไรมันช่างเศร้าเหลือเกินแน่นอนไม่ต้องไปคาดเดาอะไรกันให้ยุ่งยากนะแพ้แน่นอนนัดนี้คอมเมนต์ต่อมาครับเฮ้ย เชื่อเหอะนัดเนี้ย มันจะเป็นการอวสานเลยของทีมเมลเบิร์นวิกตอรี่ไม่ต้องไปรอให้ถึงนัดสุดท้ายหรอกตรงนี้น่าจะหมายถึงว่า เมื่อจบนัดนี้นะครับอาจจะต้องแพ็คกระเป๋ากลับบ้านนะครับต่อไปก็ได้มีโพสต์นะครับในเพจเช่นเดียวกันก็คือเป็นการบอกว่านัดนี้จะเตะเวลาไหนนะครับคอมเมนต์แรกนะครับที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับก็บอกว่า อ้าว งั้นฉันต้องรอแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเวลา 11:30 นที่ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งตัวนี้ครับก็ได้มีแฟนบอลชาวไทยนะครับมาตอบนะครับบอกว่า โอ้มันเป็นโชคดีมากของฉันที่ประเทศไทยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเวลา 2 ทุ่ม ตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าไม่ต้องนอนดึก นะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอเดาเลยพวกเราเนี่ยต้องเตรียมจองตั๋วเครื่องบินกลับบ้านหลังจบนัดนี้แน่นอน ซึ่งตรงนี้ก็ได้มีแฟนบอลเข้ามาตอบนะครับว่า ยังพวกยังเหลืออีกหลายเกม จากนั้นก็ได้มีคอมเมนต์เข้ามาตอบนะครับว่า ฉันก็คิดเห็นเช่นเดียวกันว่าทีมเอลีกเนี่ยมันไม่แข็งแกร่งเอาซะเลยในเวทีเอเชียเนี่ยไปสู้ทีมอะไรก็ไม่ได้ ก็ไม่แน่ใจนะว่าหรือพวกเราเนี่ยแค่ไม่อยากไปเล่น ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ผมคิดว่าคงจะมีทุกทีมนะครับที่มาร่วมการแข่งขันเนี่ยแล้ว คงจะอยากชนะนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาก็ได้เข้ามาตอบอีกครับว่าฉันเห็นด้วยนะเพราะว่า ไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีทีมเราก็ไม่เคยประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้ก็จะยกเว้นนะทีมหนึ่งที่เคยเป็นแชมป์นะครับของรายการ ACL ก็คือ Western Sydney นะครับตรงนั้นจะเป็นทีมจากออสเตรเลียทีมเดียวนะที่เคยได้แชมป์ของ ACL ตรงนี้นะฮะตั้งแต่เข้ามาร่วมในการแข่งขัน AFC Champions League ต่อมาครับ คอมเมนต์นี้บอกว่า ฉันเนี่ยคงจะไม่กล้าเปิดตาดูบอลนัดนี้แน่นอนเพราะว่าฉันกลัวจะแพ้เหลือเกิน นะตรงนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่แฟนๆชาวออสเตรเลียนะครับได้มาแสดงความคิดเห็นเนาะก่อนเกมครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนดูบอลให้สนุกสวัสดีครับ